คุณปีเตอร์ท็อปไลน์แล้วก็แนนซี่ท็อปไลน์
อ่าสี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่ที่งานรำลึกครบหนึ่งปีพี่เป้าสายัณห์ สัญญาวันนี้ตั้งแต่เช้าทำอะไรบ้างครับพี่ครับวันนี้
อ๋อ เมื่อเช้านี้ก็มีพิธีทำบุญ เอ่อ กระดูกให้พี่เป้าอะนะคะ อุทิศบุญส่วนบุญส่วนกุศลให้พี่เป้า ก็มี เอ่อ สวดบังสุกุล แล้วก็ ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะคะ ก็คือถวายพระท่านทั้งวัดเลย แล้วก็ถวายสังฆทานด้วยค่ะ
เวลาหนึ่งปีผ่านไปเร็วมากเลยเนาะ
ค่ะ เร็วมากค่ะ ก็มีแฟนๆเพลงพี่เป้าก็มาร่วมทำบุญกันเยอะอะค่ะ ก็บางท่านก็มาจากทางภาคใต้ ก็มีบางท่านก็มาจากทางภาคอีสานก็หลายจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็มาจากกรุงเทพก็บางท่านก็เอ่อทำงานก็ขอลาหยุดงานแบบด้วยความที่อยากมาร่วมทำบุญส่งบุญให้พี่เป้า คือก็บอกว่ามาด้วยใจด้วยความรักของพี่เป้าจริงๆค่ะ ก็อยากมาร่วมทำบุญกับครอบครัวค่ะ ก็แบบรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ที่ท่านได้มาร่วมทำบุญกัน แล้วก็บางท่านก็มาไม่ได้ลางานไม่ได้ก็โทรมาทางโทรศัพท์อะค่ะ ก็ ส่งใจมาร่วมทำบุญด้วย แล้วก็บางท่านก็ ตักบาตรตั้งแต่เช้า บอกว่าวันนี้วันพี่เป้าเสียเนี่ย ทำบุญตั้งแต่เช้าเลยส่งบุญให้พี่เป้า แต่ก็ไม่ได้ไม่มีโอกาสได้มา เพราะว่าทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดประสงค์ที่เราจัดงานส่วนหนึ่งก็คือรำลึกถึงพี่เป้าแล้วเห็นว่าจะสร้างอาคารเพื่อเก็บหุ่นพี่เป้าด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่เลยใช่ไหม
ค่ะ ก็มีสร้างจะสร้างศาล ซึ่งจะเก็บ เอ่อเป็นที่เอ่อเก็บ หุ่นของพี่เป้าอะค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้เห็นว่าศิลปินมาเยอะมากเลยร่วมกัน
ค่ะ ก็วันนี้ก็ตอนกลางคืนก็จะมีคอนเสิร์ต ของ ค่ายท็อปไลน์ซึ่งได้ความกรุณาเมตตาจากในห้างทวีชัยนะคะ ที่ท่านได้นำศิลปินเยอะแยะมากมายเลยจากค่ายท็อปไลน์แบบดังๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ ซึ่งแบบก็ปลื้มใจแล้วก็ ซาบซึ้งใน พระคุณของในห้างท็อปไลน์นะคะ แล้วก็น้องเกดก็ได้โชว์ในคืนนี้นะคะ ซึ่งแบบ มีทายาทของ พี่พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ก็คือน้องเพชร แล้วก็มีทายาทของอาจารย์สุรพลสมบัติเจริญก็คุณสุรชาตินะคะ ก็เป็นทายาทของศิลปินทั้งนั้นเลยที่มา ได้มาร่วมแสดงคอนเสิร์ตกัน ให้ความสุขกับพี่น้องชาวสุพรรณบุรี แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง แล้วก็แฟนเพลงของพี่เป้าที่มาร่วมงานตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ว่าเดิมนี้จะมีผ้าป่าไปสร้างใหม่วัดที่ไหนยังไงฮะวัดวัด
อ๋อ ก็มีกฐินค่ะ จะ จัดกฐินรำลึกขวัญใจคนเดิมนะคะ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่พี่เป้าได้เคยเมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้ว พี่เป้าได้ซื้อที่ดิน สิบ กว่าไร่ถวายสร้างวัดนี้นะคะ ชื่อวัดไทยพัฒนาสายัณค่ะ ซึ่ง คนที่นั่นก็จะเรียกว่าวัดสายัณกันค่ะ ก็จะเป็นที่รู้จัก กันว่าเป็นวัดของพี่เป้านะคะ ก็จะขอเชิญ แฟนๆเพลงพี่เป้าแล้วก็ผู้ มีใจบุญนะคะได้มาร่วมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา มาช่วยกันสร้าง ทำบุญกฐินนะคะสร้างพระวิหาร สร้างวิหารพระค่ะ ก็ได้มาร่วมทำบุญใหญ่กันนะคะก็ขอเชิญทุกๆท่านนะคะวันที่ ยี่สิบหก ตุลาด้วยนะคะ
นี้ขอให้ขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับทั่วประเทศของสายัณห์ สัญญา
ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะแฟนเพลง มิตรรักแฟนเพลงของพี่เป้าทุกท่านเลยที่อยู่ทั้งในประเทศไทยแล้วก็มีต่างประเทศก็เยอะนะคะที่ส่งกำลังใจแล้วก็ ให้ความกรุณาให้ความรักความอะไรกับพี่เป้าแล้วก็ได้ถ่ายทอดความรักมาถึงครอบครัวแล้วก็ลูกๆด้วยนะคะซึ่งแบบไม่ไม่ใช่ว่ารักพี่เป้าอย่างเดียวนะคะยังส่งความรักมาถึงครอบครัวแล้วก็ลูกๆด้วยก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่ได้ให้ความกรุณาแล้วก็ได้เป็นกำลังใจให้กับ พี่เป้าแล้วก็ครอบครัวมาตลอดตั้งแต่พี่ก็ยังป่วยอยู่จนถึงว่า แม้จากพวกเราไปแล้วทุกท่านก็ยังอา อารักแล้วก็ยังร่วมอาลัยกับพี่เป้ามาตลอด ก็ยังให้ความรักกับครอบครัวด้วยก็ถือว่า กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยแล้วก็จะไม่ถือว่า เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านอย่างสูงเลยค่ะ